เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Fairy Tail Forces Unite นะครับแหมในที่สุดนะครับหลังจากที่รอคอยกันมานานนะท่านผู้ชม เราก็ได้เล่นเจ้าเกมตัวนี้กันแล้วนะครับโอ้โหและที่สำคัญเนี่ยเจ้าเกมตัวนี้เขาเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ 100% เลยนะ และนอกจากนั้นนะครับตัวละครจากการ์ตูนเรื่อง Fairy Tail เนี่ยมาอยู่ในเกมนี้แบบแทบจะครบทุกตัวเลยอีกด้วยนะฮะโดยใน part นี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปทำการรีวิวตัวละครที่เขาแจกฟรีให้กับเรานะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวปกติธรรมดาทั่วไปนะ โดยตัวที่เขาแจกฟรีให้กับเราเนี่ยท่านผู้ชมผมบอกเลยว่ามันคือตัวละครที่มีเกรดสูงที่สุดในเกมเลยนะครับโอ้ยไม่น่าเชื่ออะไรกันนี่ซึ่งเจ้าตัวแรกนะครับก็คือเจ้าเอลซ่าไททาเนียตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นตัวละคร rank SS ด้วยท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยนะว่า rank SS เนี่ยคือ rank ตัวละครที่สูงที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะครับนี่เป็นไงเจอของฟรีเข้าไป ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าลักซัตตัวนี้เลยนี่ Dragon Slayer สายฟ้าท่านผู้ชมเป็น rank SS ด้วยโอ้ยตัวฟรีอีกแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมมารีวิวถึงความโหดแบบสุดติ่งเลยนะครับของเจ้า2ตัวนี้แหละนี่เอลซ่าไททาเนียแล้วก็ลักซัตนะครับโดยเจ้าลักซัตเนี่ยเราจะได้จากการ login สะสมวันที่3นะครับอันนี้เขาจะให้เราฟรีๆเลยนะส่วนเอลซ่าเนี่ยเราจะได้จากการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะได้กันทุกคนนั่นแหละและหลังจากที่เรารีวิว skill กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของจริงด้วยนะว่าเวลาไปสู้จริงเนี่ยเจ้า2ตัวนี้ skill มันจะสุดติ่งสักขนาดไหนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งนิดนึงก็แล้วกันว่าเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเติมเงินด้วยนะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามเข้ามานะครับบอกโหพี่เดี๋ยวนะแล้วผมเนี่ยมีงบน้อยนะครับคือเติมได้แต่ไม่เยอะอ่ะแล้วผมจะเติมเงินเกมนี้เนี่ยต้องเติมแพ็คไหนมันถึงจะคุ้มที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมผมได้ทำการเติมไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับโดยเจ้าแพ็คที่ว่าเนี่ยบอกเลยว่าโคตรอภิมหาแห่งความคุ้มเลยท่านผู้ชมแล้วก็ไม่แพงด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวท้ายคลิปผมพาไปแนะนำก็แล้วกันนะครับตอนนี้เรามาดูรีวิวตัวละครสายฟรีกันก่อนเลยดีกว่าท่านผู้ชมนี่เริ่มจากเอลซ่าเลยนะครับโดย skill โจมตีเขามี3ตัวนะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นโจมตีหมู่นะครับ3ตัวละครด้วยกันส่วนตัวที่2นะครับอันนี้จะเป็นโจมตีเดี่ยว1ตัวละครนะครับแต่ว่าบอกเลยว่า damage โคตรแรงเลยนะท่านผู้ชมแต่มันเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่เอลซ่าใช้ skill นี้แล้วเนี่ยมันจะติดสถานะ recharge 1 turn เลยนะครับส่วนต่อมา skill ที่3นะครับนี่อันนี้ก็เป็น skill หมู่เหมือนกันนะครับโจมตี4ตัวละครนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยท่านผู้ชมเอลซ่ามันเด่นที่ skill เดี่ยวตัวนี้เลยนะครับและที่สำคัญเป็น skill ใช้บ่อยด้วยนะทีนี้เรามาดู passive กันบ้างนะครับนี่ passive ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเพิ่ม Attack 5% นะครับส่วนอีกอันนึงนี่อันนี้คือจุดเด่นที่สุดของเอลซ่าเลยท่านผู้ชมโดยเขาบอกว่าหลังจากที่เอลซ่าทำการโจมตีในแต่ละ turn ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะทำการฟื้นฟู HP ให้ตัวเอง 10% ของ Max HP เลยนะครับทุก turn เลยนะท่านผู้ชมคือเอาง่ายๆเลยนะเจ้าเอลซ่าเนี่ยเป็นตัวที่โจมตีเดี่ยวได้โคตรแรงเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยยังเด้งเลือดให้กับตัวเองทุก turn turn ละ 10% 10% ไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ยืน 1-1 กับบอสได้แบบโอ้โหสบายๆเลยท่านผู้ชมบอกเลยว่าดุมากตัวนี้ ต่อมา passive อันที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่ม HP 5% นะครับแล้วก็อันต่อมาเนี่ยเพิ่มโอกาส critical 3% ส่วนอันสุดท้ายนี่ก็เด็ดไม่แพ้กันนะผู้ชมเจ้า passive ตัวนี้เนี่ยมันจะไป combo กับ skill โจมตีเดี่ยวที่ผมบอกว่าโคตรแรงเลยนะครับนี่เจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าเจ้า skill โคตรแรงตัวนี้เนี่ยหลังจากใช้ไปแล้วมันจะโดน recharge 1 turn นะครับแต่ว่าเจ้า passive ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีโอกาส 10% นะครับที่จะทำให้เจ้า skill ตัวนี้เนี่ยไม่โดน recharge นั่นเองนะผู้ชม เรียกได้ว่าถ้ามันติด 10%เนี่ยเจ้า skill ตัวนี้มันสามารถใช้ต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับโอ้โหบอกเลยท่านผู้ชมว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ผมโคตรชอบ โจมตีหมู่2 skill นะครับไม่พอยังมีโจมตีเดี่ยวที่โคตรแรงด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่าเด้งเลือดตัวเองได้แบบทุก turn เลยด้วยแล้วไม่ได้เด้งน้อยๆนะ turn ละ 10% เลยทีเดียวนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาเรามาดูตัวที่ 2 กันบ้างนะครับนี่เจ้าลักซัสตัวนี้เลยท่านผู้ชมโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษต่างจากชาวบ้านเขาอยู่นะครับก็คือท่านผู้ชมลองสังเกตช่อง skill ดูนะครับนี่เจ้าตัวนี้มันจะมี skill ช่องสุดท้ายมานะครับนี่เจ้า skill ตัวนี้เลยนะฮะในขณะที่ตัวละครอื่นเนี่ยไม่มีท่านผู้ชมเห็นไหมช่องสุดท้ายมันว่างเวนดี้ก็ว่างนี่นัตสึก็ว่างว่างทุกตัวเลยนะครับโดยมันจะมีแค่บางตัวละครเท่านั้นนะครับที่มันจะมี skill ช่องสุดท้ายตัวนี้นะครับซึ่งเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกมันว่า skill combo นะครับโดยเงื่อนไขในการใช้งานเนี่ยก็คือเราต้องเอาตัวละครที่เขากำหนดเอาไว้ 2 ตัวนะครับเข้ามาอยู่ในทีมเดียวกันเราถึงจะสามารถใช้มันได้นั่นเอง อย่างเช่นเจ้าตัวลักซัสเนี่ยเขาก็กำหนดเป็นลักซัส1ตัวและอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวฟีดนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอธิบายกันแล้วกันเดี๋ยวขอมาไล่จาก skill แรกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมนะผู้ชมเจ้าลักซัสเนี่ยมี skill โจมตี3 skill นะครับแล้วก็มี passive 5 skill นะครับรวมไปถึงมี skill พิเศษนะครับที่ฟิวชั่นกับตัวละครอื่นเนี่ยอีก1 skill ด้วยกัน โดย skill โจมตีแรกของเขานะครับเป็น skill ใช้บ่อยด้วยนะครับอันนี้เป็นโจมตีหมู่นะครับใส่ตัวละครฝั่งตรงข้าม4ตัวส่วน skill ที่2นะครับเจ้าตัวนี้ก็เป็น skill หมู่เหมือนกันนะครับโจมตีใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย3ตัวละครนะครับแล้วก็ skill ที่3โอ้โหอันนี้บอกเลยว่าอันนี้เด็ดจริงนะผู้ชมเพราะมันคือ skill โจมตีเดี่ยวนะครับและที่สำคัญเนี่ยโคตรแรงเลยนะฮะดู damage ก่อน 309% โอ้โหบอกเลยว่าตีบอสไส้แตกตัวนี้แต่ว่าเสียดายนิดนึงนะผู้ชมคือมันไม่ใช่ skill ใช้บ่อยนะครับเท่ากับว่าเจ้า skill ที่โคตรแรงตัวนี้เนี่ยนานๆมันจะออกสักทีนึงนะครับแต่ว่ามันก็มีความพิเศษอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี skill passive ที่ combo skill ตัวนี้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู skill passive กันดีกว่านะครับเริ่มจากอันแรกนี่อันนี้เนี่ยจะเพิ่มความเร็วนะครับ 3% ด้วยกัน ซึ่งเจ้าความเร็วของเกมนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อการได้ turn ก่อนนะครับหรือเอาง่ายๆคือยิ่งตัวละครไหนเร็วกว่าตัวละครนั้นจะได้โอกาสโจมตีก่อนชาวบ้านเขานั่นเองนะครับส่วน skill passive อันต่อมานะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ skill ที่จะใช้ combo กับ skill เดี่ยวที่บอกว่าโคตรแรงเลยท่านผู้ชมนี่มัน combo กันนะครับโดยเขาบอกนะครับว่าหลังจากที่เราใช้เจ้า skill เดี่ยวที่มันโคตรแรงเมื่อกี้โจมตีใส่ศัตรูไปแล้วเนี่ยแล้วศัตรูต้องตายด้วยนะผมย้ำก่อนฉะนั้นแล้วเนี่ยเงื่อนไขคือมันต้องตายด้วยนะครับและเมื่อครบเงื่อนไขแล้วนะครับมันก็จะทำให้เจ้าตัวลักซัดของเราเนี่ยได้ buff เพิ่มความแรงมาถึง 10% ด้วยกันนะครับและเจ้า buff ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ถึง 5 turn เลยนะท่านผู้ชมบอกเลยว่านี่คือการ boost damage แบบยาวๆเลยทีเดียวนะครับโอ้โห5 turn นี่ไม่ใช่น้อยๆนะผมบอกไว้ก่อนอ่ะทีนี้มาดู passive อันต่อมานะครับก็จะเป็นเพิ่มอัตรา critical 3.5% นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเพิ่ม HP 5% นะครับส่วนอันต่อมานะครับนี่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการ combo skill กับทั้ง3 skill ของลักซัดเลยนะครับก็คือไม่ว่าเจ้าลักซัดใช้ skill ไหนก็แล้วแต่เนี่ยท่านผู้ชมเขาบอกว่ามันจะมีโอกาสถึง 31% เลยนะครับที่จะทำการชำระล้างการผนึกของฝั่งตัวเองได้1คนนะครับโดยอันนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นการเหมือนกับล้าง debuff ให้กับเพื่อนของเราได้นะครับแล้วก็โอกาสในการติดมันค่อนข้างเยอะด้วยนะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill combo กันบ้างดีกว่านะครับนี่เป็น ultimate ของเขาเลยนะครับโดยผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะว่าใน1เกมการต่อสู้เนี่ยมันสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็มันจะใช้ใน turn ที่3นะครับนี่เห็นไหมเขาเขียนบอกเอาไว้อยู่นะครับว่าเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสใช้ใน turn ที่3นะครับแล้วก็สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวในการต่อสู้ด้วยโดยเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ลักซัด combo กับตัวฟีดนะครับก็คือเราต้องมีทั้งลักซัดแล้วก็ฟีดเนี่ยอยู่ในทีมด้วยถึง2ตัวเลยนะฮะโดยเขาบอกว่าตัวที่จะใช้ skill เนี่ยก็คือลักซัดนะครับนี่มีลักซัดเป็นผู้ใช้นะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูทั้งหมดท่านผู้ชมคำว่าทั้งหมดของเขานี่คือฝั่งตรงข้ามมีกี่ตัวโดนเกลี้ยงเลยนะครับอันนี้จะไม่กำหนดแล้วนะว่าโดนกี่ตัวแต่จะโดนทุกตัวเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยเขายังมีโอกาสติดสถานะหวาดกลัวด้วยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าโอ้โหอันนี้ได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ทั้ง debuff เลยด้วยนะครับอ่ะทีนี้ท่านผู้ชมผมว่าเราลองไปดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า2ตัวนี้เนี่ยเวลาใส่ skill ในฉากการต่อสู้แล้วมันจะอลังการสักขนาดไหนนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่ในส่วนฉากต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเปิด auto ไปเลยนะเบิร์บนี่โอ้โหอันนี้ตัวหลักของผมซัดไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็อุ้ยเอลซ่าโดน stun ลักซัดนี่โอ้โห skill กลุ่มเป็นยังไงล่ะครับมีพ่นด้วยโอ้โหลมหายใจมังกรนัตสึก็เหมือนกันนะครับโอ้โห Dragon Slayer ของเราลมหายใจมังกรทั้งคู่เลยนะครับ โอ้โหโอ้โหโดนไปโอ้โหโดนกันไม่ยั้งนะผู้ชม เอลซ่าของเราตอนนี้หายติดมึนแล้วโอ้ยอุ้ยลักซัดใช้ skill หมู่อีกแล้ว แล้วก็เอลซ่านี่โอ้โหอันนี้ skill เดี่ยวเห็นไหมบอกแล้ว skill เดี่ยวเอลซ่าโคตรแรงนะครับตีไปเมื่อกี้เนี่ยฆ่าตาย1ตัวเลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามล่อแร่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าลักซัสเราจะมีโอกาสได้ใช้ skill เดี่ยวหรือเปล่านะครับ บึ้ง โอ้โห อันนี้ตัวผมก็แรงเกิน ชึบ แล้วก็ เอ้ย โอ้โห skill กลุ่มนะผู้ชมสายฟ้าฟาด โอ้โห โอ้โห บอกเลยว่าโคตรแรง นี่ตายเกือบหมด โอ้โห เรียบร้อยท่านผู้ชมชนะขาดเลยนะฮะแม่เรียกได้ว่าลักซัสกับเอลซ่านี่เป็นตัว OP สุดในทีมผมเลยนะท่านผู้ชม โหดทั้งคู่เลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะครับที่สัญญากันเอาไว้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมน้อยเนี่ยแม่เจ้าเกมตัวนี้นะครับเราเติมน้อยเราจะเติมอะไรถึงจะคุ้มที่สุดท่านผู้ชม โดยของที่ผมแนะนำที่จะต้องให้ท่านผู้ชมเติมก่อนเลย แล้วก็คุ้มที่สุดเลยนะครับก็คือเจ้า Fairy Pass ตัวนี้เองท่านผู้ชมนี่บอกเลยว่านี้โคตรคุ้ม เพราะว่าเจ้า Fairy Pass ตัวนี้เนี่ยราคามันแค่200กว่าบาทนะครับไม่ได้แพงอะไรเลยนะฮะแต่สิ่งที่เราจะได้รับเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มค่าเลยนะครับนี่เรายังมีการได้การ์ดตัวละครของกาซิลด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น Dragon Slayer เหมือนกัน และนอกจากนั้นท่านผู้ชมถ้าเราเก็บนะครับเลเวล Fairy Pass จนไปถึงเลเวล 90 เนี่ยเราจะได้ชุดแฟชั่น costume ถาวรด้วย ซึ่งเจ้า costume ตัวนี้เนี่ยมันเป็นชุด limited เลยนะครับนี่อันนี้เป็นของอาชีพผมนะครับเราสามารถเลื่อนดูได้ปุ๊บนี่อาชีพอื่นนะครับดูว่าอาชีพไหนเป็นยังไงเอ้ยโอ้โหตัวนี้อย่างสวยเลยว่ะแล้วก็ปาบโอ้โหตัวปืน <laughs> ตัวปืนมึงโคตรเท่แล้วก็มีอะไรโอ้อันนี้ตัวเวทนะครับนี่โอ้โหท่านผู้ชมมีแต่แจ่มๆทั้งนั้น อันนี้เป็นชุด limited นะครับและเราได้แบบถาวรด้วยนะ แต่ว่าต้องเก็บเลเวล Fairy Pass เนี่ยให้ถึงเลเวล 90 ก่อนนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครจะเอาแบบคุ้มๆเลยเนี่ย ผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าได้อุปกรณ์ในการอัปเกรดได้ของนู่นนี่นั่นแบบโคตรจะคุ้มอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่เราเติม Fairy Pass ไปแล้วเนี่ย เราจะได้ในส่วนการเติมเงินครั้งแรกด้วย โอ้โห แต่ว่าผมเติมไปแล้วเลยเปิดให้ดูไม่ได้นะครับ ซึ่งเจ้าการเติมเงินครั้งแรกเนี่ย สิ่งที่เราจะได้แบบเด็ด ๆ เลยนะท่านผู้ชม นั่นก็คือเจ้าจอมเวทเวนดี้ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันคือตัว heal นะครับสาย support ที่โคตรจะ OP ในเกมนี้เลยนะฮะ บอกเลยว่าถ้าใครมีเจ้าเวนดี้อยู่ในทีมเนี่ยจะทำให้เราเล่นเกมได้แบบโคตรสบายเลยท่านผู้ชม ซึ่งเจ้าตัวนี้เราจะได้ฟรีนะ ถ้าเราเติมเงินครั้งแรกนะครับ โดยในส่วนของ Fairy Pass เนี่ยก็รวมอยู่ในนั้นด้วยนั่นเองนะครับเอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการรีวิวตัวละครสายฟรีระดับ SS ของเกม Fairy Tail Forces Unite นั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะดาวน์โหลดเจ้าเกมตัวนี้มาเล่นกับผมเนี่ยผมก็ได้เอาลิงก์ดาวน์โหลดของเจ้าเกมตัวนี้นะครับแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถโหลดมาเล่นได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยทีเดียวนะครับโดยตัวละครของผมเนี่ยผมแจ้งก่อนว่าผมเล่นอยู่ที่เซิร์ฟ1นะแน่เผื่อใครตามเข้ามาเล่นเนี่ยเราจะได้เจอกันในเกมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับใครที่ดูจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม